ตัวนี้น่าจะหนักเป็น10 โล ทุกคนร่วมงานเลี้ยงจระเข้ เถ้าแก่ดีใจที่ลูกชายตัวเองแต่งงาน จึงจัดการจระเข้ตัวผู้แล้ว เชิญคนในหมู่บ้านมากิน อาหารอันโอชะอยู่ตรงหน้า ทุกคนปรบมือยินดี แต่พวกเขาไม่รู้ว่าจระเข้ตัวเมียที่ตามหาสามีของมัน ได้แอบดูพวกเขาที่ริมแม่น้ำตอนนี้มีผู้หญิงสองคนกำลังชักผ้า คนหนึ่งไม่ระวังทำผ้าตกลงน้ำ เธอรีบกระโดดลงไปเก็บ นี่อย่าไปตรงนั้น อันตรายนะ ไม่เป็นไรหรอก รีบกลับมาเร็ว เธอไม่สนใจ ยังคงว่ายน้ำไปเก็บผ้า แต่วินาทีต่อมา ก็ได้ยินเสียงประหลาดเธอหันกลับมามอง แต่ไม่เจออะไร ในตอนที่เธอกำลังสงสัย ก็มีศพลอยขึ้นมา เธอกลัวมากจึงรีบหนี แต่จระเข้ที่กำลังพุ่งเข้ามา มีความเร็วสูงมาก อีกด้าน ลูกชายของเถ้าแก่กำลังมีความสุขพาเจ้าสาวมาเรือนหอ ใครจะคิดว่าแม่บ้านถูกจระเข้เล่นงาน เสียชีวิตทันที เจ้าบ่าวเห็นแล้วกลัวมาก จึงหลบอยู่หลังเจ้าสาว กินเธอดีกว่ากินเธอสิ เจ้าบ่าวไม่รู้จะทำยังไง จึงรีบวิ่งไปหาพ่อ พ่อ พ่อ มีอะไรลูกชาย มันหนีไปแล้ว อะไรหนี พูดเสร็จ ก็มีจระเข้ยักษ์ย้ายบุกเข้ามา มองดูสิ่งมีชีวิตตรงหน้า ทุกคนกลัวจนไม่กล้าขยับ จระเข้ตัวเมียไปตรงหน้าสามีของมัน แล้วใช้หัวถูไปมา เห็นสามีไม่ตอบโต้ มันหันหน้ามาทางผู้คน แล้วคำรามออกมา แล้วพุ่งใส่ผู้คนเพื่อแก้แค้นให้สามี เห็นจระเข้ร้ายแบบนี้ เจ้าบ่าวกลัวจนปีนขึ้นไปบนเสา แต่นั่นยังน้อยไป จระเข้กัดจนเสาหัก แล้วจัดการเหยื่อ เห็นลูกชายถูกจระเข้ทำร้าย พ่อจึงหยิบเก้าอี้เข้าไป อย่าทำร้ายลูกชายอ้ว พ่อ ลูกชาย ไม่ต้องกลัวพ่ออยู่นี่แล้ว ตั้งใจดู นางเงือกที่ตั้งท้องเพิ่งถูกเอาออกจากขวดสารเคมี แล้วเอาขึ้นเตียงผ่าตัด เตรียมตัวผ่าท้อง หลังจากวางยาสลบ คนก็เลือดเย็นกรีดท้องออกมา ไม่นานก็มีลูกปลาออกมาจากท้องนางเงือก แล้วพวกเขาก็ปล่อยลูกปลาลงโถ ห้องทดลองก็ไฟดับ ในตอนที่ทุกคนกำลังสงสัย จู่ๆไฟฟ้าก็กลับมา แต่เมื่อหันกลับมาดูเตียงผ่าตัด นางเงือกก็หายไป หายไปแล้ว มีใครเห็นไหม ไม่ใช่ใกล้ตายแล้วเหรอ เพื่อไม่ให้นางเงือกเอาลูกไปด้วย หมอก็บอกให้ผู้ช่วยเอาเงือกน้อยหนีไป แต่เมื่อผู้ช่วยกำลังเก็บของ จู่ๆนางเงือกก็ปรากฏตัว ผู้ช่วยรู้สึกถึงความผิดปกติ จึงหันไปมอง จากนั้นนางเงือกก็เริ่มแก้แค้นผู้คน ห้องทดลองเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องโหยหวน รีบหนีไป ครึ่งชั่วโมงผ่านไป ตำรวจก็มาถึงจุดเกิดเหตุ ตอนนี้ห้องทดลองเต็มไปด้วยศพ ไม่มีร่องรอยการรอดชีวิต ตอนที่ตำรวจกำลังใช้ความคิดก็มีเสียงเรียกเขา เขาวิ่งไปตามเสียง ก็เจอเงาปริศนา เมื่อเขาเปิดผ้าม่านแล้วเข้าไปใกล้ เงาปริศนาก็หายไป หรือเขาเห็นภาพหลอน แต่เมื่อหันกลับไปมอง ก็มีเสียงคนพูด เขาจึงรีบเข้าไปหลบในตู้ คนที่เข้ามาก็คือหัวหน้าการทดลองครั้งนี้ เห็นว่านางเงือกหนีไปแล้วจึงโกรธมาก ชี้ปืนไปที่หัวของผู้ดูแล แต่ในตอนที่เขากำลังจะพูดเรื่องศีลธรรม ก็มีผู้ชายลอยขึ้นมาจากน้ำ เขาสงสัยแล้วมองลงไปดู ทุกคนต่างหวาดกลัว เรียกชื่อคนงาน จู่ๆก็มีเลือด
出来的竟是一个红色的
ในตอนที่ทุกคนกำลังหวาดระแวง ก็มีหัวลอยขึ้นมาหน้าน้ำ
帽子。